ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับการตอบคำถามจากดวงดาวคลิปที่ แปด ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เราก็มีคำถามอีก ห้า คำถาม พร้อมกับดวงอีก ห้า ดวงมาพูดคุยกันอีกแล้ว แต่ละดวงจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้เมื่อคลิปนี้ออกก็เป็นสัญญาณแล้วว่าเราเปิดรับคำถามชุดถัดไปกันแล้วนะครับ ใครที่ต้องการจะส่งคำถามมาเพื่อให้ทำนายดวงตอบคำถามกันในคลิปถัดไป ก็สามารถแอดไลน์ตาณฑวะพยากรณ์ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้นะครับ แล้วก็ส่งมา สาม อย่าง หนึ่งก็คือชื่อที่ให้ใช้เรียก โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชื่อนามสกุลจริงนะครับ สอง คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของจริงให้ชัดเจนนะครับ ถ้าหากมีสถานที่เกิดก็ใส่มาด้วยนะครับ เป็นจังหวัดเป็นประเทศก็ว่ากันไป และสุดท้ายก็คือคำถามหนึ่งคำถาม ทีมงานจะตอบให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรารับสัปดาห์ละ ห้า คน ห้า คำถามนะครับ ซึ่งทุกคนที่ส่งมานั้นจะต้องให้ทีมงาน ยินยอมให้ทีมงานเปิดเผยดวง เพื่อวิเคราะห์วิจารณ์บน YouTube นะครับ ก็ตามนี้แหละครับ เอาล่ะเรามาเริ่มที่คำถามแรกกัน คำถามแรกมาจากคุณนกน้อย คุณนกน้อยนั้นเกิดวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับ คุณนกน้อยนั้นถามว่ารบกวนถามเรื่องกำลังขายบ้าน พร้อมที่ดินมรดกจะขายได้เมื่อไหร่คะ มีสองแห่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็สำหรับดวงดวงนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นดวงที่ถ้าตามสถานการณ์ที่เล่ามานั้นเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะเข้าไปกับดวงเท่าไหร่เลยเนาะ เพราะว่าดาวที่ส่งผลในชีวิตเขาเนี่ยมีอยู่สามดวง คืออังคาร พฤหัส และมฤตยู ถึงแม้ว่าพฤหัสจะเป็นมหาอุด แต่มฤตยูน่ะมันใหญ่กว่าดาวทุกดวง เพราะว่าเป็นดาวที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนมีอำนาจในการที่จะกลบดาวอื่นทำลายดาวอื่นเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยของเขาจะต้องเป็นดาวมฤตยูที่มีความอยากเก็บทรัพย์สมบัติไว้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแสดงความเห็นใจด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้อยากจะขายไปเลย อยากจะเก็บไว้มากกว่า ก็ทำยังไงได้นะครับ สถานการณ์มันว่าไว้ละเนาะ แต่ถ้าถามว่าจะขายได้เมื่อไหร่เนี่ยก็พูดกันได้นะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวของเขามฤตยูนั้นอยู่ในภพลาภะ แปลว่าตัวเขาน่ะจะได้ลาภ เป็นลาภมฤตยูแปลว่าลาภก้อนโตซะด้วย คือการจะขายเนี่ยมันแปลว่าเรากำลังจะได้เงิน และเรากำลังจะเสียสิ่งที่มีอยู่กับตัวไป มฤตยูขาหนึ่งบอกไปแล้วว่าอ๋อโอเคได้เงินได้ลาภก้อนใหญ่ตรงไหนล่ะที่มันบอกว่าจะเสียทรัพย์สินอะไรต่างๆไปหรือว่าเสียบ้านอะไรพวกนี้ไปก็คือดาวเสาร์ไปอยู่ในภพมรณะเสาร์ที่แปลว่าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ไปตกมรณะสำหรับดวงนี้ก็เลยจะต้องเสียเรื่องที่ดินทรัพย์สินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาท่อนหน้ากับท่อนหลังมาบวกกันมันก็ได้ว่าดวงนี้มีเกณฑ์จะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าขายตอนนี้ได้ยิ่งเร็วยิ่งดีแต่ถ้าหากว่าจะรอจะดูจังหวะโอกาสนั้นถ้าช่วงที่ดาวเสาร์ใกล้ยกก็คงจะต้องดิ้นรนเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกดาวเสาร์เนี่ยแม้แต่ดาวเสาร์ก็ยังอยู่นานพ้นปีนี้ปีหน้าไปอีกนั่นเองนะครับและยิ่งถ้าเป็นคนติดตามดวงแบบนี้อยู่แล้วด้วยเนี่ยเดี๋ยวพอดาวเสาร์ยกเราก็จะรู้ได้นั่นแหละครับว่าอ๋อไอ ถ้าจนถึงตอนนั้นยังขายไม่ได้เรียกได้ว่ามันจะหมดช่วงและหมดโอกาสบือบือที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาไปประกอบกับพื้นดวงอ่ะมันทำให้อ๋อบางทีใจอ่ะลึกๆแล้วมันอาจจะอยากเก็บไว้เพราะว่าตัวนั้นเป็นมฤตยูจังหวะจะขายได้แล้วถ้าเราแบบยึกยื้อไม่ทันได้ขายเนี่ยก็อาจจะเสียโอกาสไปได้เหมือนกันและเท่าที่ดูจากนิสัยจากดาวที่ส่งผลมาถึงตัวเนี่ยมันมีแววที่จะเป็นไปในอย่างหลังด้วยนะสิครับเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่ตัดสินใจแบบชัดเจนนั้นก็อาจจะปล่อยให้เสียโอกาสไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าขายไม่ได้ก็สบายใจกลายเป็นอย่างนั้นไปอีกเพราะฉะนั้นลองบวกลบคูณหารกับชีวิตตัวเองเอาดีๆแล้วกันนะครับอย่างที่บอกดวงเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ตัวเราคิดแบบนี้สถานการณ์ก็เป็นไปอีกแบบเราอ่านทั้งสองอย่างและสุดท้ายคนตัดสินใจคือตัวเราเองนั่นเองนะครับก็ฝากถึงคุณนกน้อยไว้เท่านี้นะครับ ต่อมาเรามาดูคำถามของคุณบีกันนะครับคุณบีเกิดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีคุณบีนั้นถามว่าช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสได้ย้ายที่ทำงานไหมครับปัจจุบันเป็นคุณครูสอนอยู่ในโรงเรียนขนาดกลางแล้วอยากจะย้ายไปสอนในโรงเรียนขนาดใหญ่โอเคสำหรับดวงนี้เนี่ยหนึ่งก็คือเวลาจะดูอ่ะเราต้องดูว่าได้ย้ายหรือเปล่าสองก็คือได้ย้ายแล้วดีขึ้นไหมเพราะฉะนั้นคือที่พูดเนี่ยมันหมายความว่าบางทีเนี่ยการย้ายไปโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นอาจจะทำให้เราดูต่ำต้อยลงอันนี้สำหรับดวงคนบางคนแต่คนบางคนเนี่ยนะถ้าเขาเกิดมาเป็นหัวหน้าคนเสมอเกิดมายังไงก็เป็นราชสีห์เขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นเขาก็จะกลายเป็นหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องดูกันในสองประเด็นนี้ในเรื่องการได้ย้ายงานแล้วก็ดีขึ้นหรือเปล่าของคุณบีนะครับเริ่มจากว่าช่วงนี้ดวงดีดวงดีเพราะอะไร ดาวที่ส่งผลมามากที่สุดในชีวิตของเขาคือดาวจันทร์เพราะว่าเขาเป็นคนราศีตุลดาวจันทร์อยู่ราศีตุลมันก็เป็นดาวที่มีผลต่อเขามากที่สุดเพราะมันเป็นดาวที่ทับลัคนาของเขาตอนเกิดเพราะฉะนั้นดาวจันทร์นะมันรอดาวอะไรมาถึงจะดีรอพุธรอพฤหัสรอราหูซึ่งตอนนี้พฤหัสกับราหูก็อยู่ราศีเมษนะสิเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรเนี่ยนะก็จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์และทำอะไรก็มีผลประโยชน์มากขึ้นเป็นความหมายจากดาวคู่สองคู่นี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงดีด้วยองค์ประกอบสองจากสามอย่างที่จะดวงดีจึงกลายเป็นว่าโอเคอันเนี้ยถ้ามันย้ายเนี่ยมันจะไปหาสิ่งที่ดีขึ้นเพราะว่าชีวิตมันถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองถ้าหากเราย้ายจากโรงเรียนขนาดกลางไปโรงเรียนขนาดใหญ่ด้วยตำแหน่งหน้าที่และอื่นๆของเราก็ไม่มีทางที่จะต่ำต้อยลงไปกว่าเดิมเพราะว่าตามที่เราบอกไปดาวคู่ดีมาต้องให้ผลกับเราอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ make sense ว่าเวลาดาวดีๆมาเราควรจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองเยอะๆมันจะได้เปลี่ยนแปลงไปหาสิ่งดีๆแต่ถ้าหากว่าช่วงไหนเราดวงไม่ดีเราต้องพยายามหลบๆเลี่ยงๆทำตัวให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงน้อยๆเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่แย่ลงเราก็ต้องพยายามที่จะไม่เปลี่ยนมันเพราะฉะนั้นสำหรับดวงคุณบีเนี่ยตอบได้ว่าดีแน่นอนย้ายไปนะดีขึ้นเอาล่ะคราวนี้เนี่ยมันจะได้ย้ายหรือเปล่าคำตอบก็คือได้ย้ายเพราะอะไรเวลาเราดูเรื่องการเปลี่ยนงานนี้หลังจากที่เราดูมาหลายดวงหลายคลิปกันแล้วทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราจะต้องดูราหูเจออาทิตย์อาทิตย์เจอราหูดาวคู่หนึ่งแปดเจอกันหรือเปล่าซึ่งเขาถามในช่วงเดือนกันยาถึงพฤศจิกายนดาวอาทิตย์มันก็ต้องอยู่แถวแถวราศีกันถึงราศีตุลก็ถือว่าถูกต้องราศีกันเขามีราหูอยู่มีอาทิตย์ไปทับเนี่ยแปลว่าได้ย้ายเพราะฉะนั้นช่วงเดือนกันยาตุลาก็ได้ย้ายแล้วโอกาสมันจะชัดมากๆแต่แน่นอนทุกอย่างยังต้องพูดไว้ว่ามันเป็นโอกาสโอกาสเป็นสิ่งที่จะคว้าหรือไม่คว้าก็ได้ดาวคู่ที่พาให้เราโยกย้ายนั้นเป็นสถานการณ์ว่าเราอยากจะย้ายหรือเราไม่อยากจะย้ายก็ได้แต่ถ้าคุณตั้งใจมาขนาดนี้เนี่ยที่เราบอกกันไว้หนึ่งคือย้ายไปไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นสองคือมีโอกาสได้ย้ายเพราะฉะนั้นก็เลยเชียร์ว่าอ๋ออันนี้ควรย้ายนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้ายสำหรับดวงนี้มันชัดเจนตรงๆนะครับแต่มีสิ่งที่อยากจะเตือนไว้นิดนึงก็คือดวงนี้เนี่ยมีจตุสไดที่เป็นจตุสไดประหารการย้ายครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การย้ายครั้งสุดท้ายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากมายอีกหลายครั้งเพราะฉะนั้นอย่าประมาทชีวิตตัวเองนะครับและพร้อมที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่เป็นสิ่งที่จะต้องเตือนคุณบีไว้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ ต่อมาเรามาดูคำถามถัดไปกันนะครับคำถามถัดไปมาจากคุณหลินคุณหลินเกิดวันที่สองธันวาคม สองพันห้ ร้อยสามสิบสาม เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีตีห้าครึ่งนะครับ คุณหลินนั้นถามว่าดวงชะตาช่วงนี้จะเป็นอย่างไร มีเรื่องดีเข้ามาบ้างหรือไม่ สำหรับดวงชะตาดวงนี้เนี่ยจะพูดว่าดีก็จะพูดได้ยากนิดหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยจากดาวมฤตยู ผู้ประสบภัยจากดาวมฤตยูก็คือคนที่ดาวมฤตยูนั้นส่งผลถึง คนที่หนักที่สุดก็จะเป็นราศีพฤษภ รองลงมาก็จะเป็นราศีพิจิก รองลงมาก็จะเป็นราศีกรกฎและราศีมีน เพราะฉะนั้นราศีพิจิกเนี่ยก็จะเป็นผู้ประสบภัยอันดับสองที่โดนดาวมฤตยูส่งผลถึงนั่นเอง ซึ่งคำถามของคุณหลินที่ถามมานี้เนี่ยเป็นคำถามที่ค่อนข้างกว้าง ถามว่าดวงช่วงนี้จะเป็นยังไง เรียกได้ว่าถามช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใหญ่ๆนิดนึง เราก็จะดูดาวใหญ่ๆให้แล้วกันนะครับ แต่ด้วยความที่มฤตยูสำหรับคุณหลินเนี่ยเขาโคจรเข้ามาสู่ภพปัตตนิ เป็นการโคจรที่เรียกว่ามาครั้งแรกแรงสุด เพราะอะไร เพราะว่าเขามีดาวพฤหัสคอยคุ้มให้กับดาวจันทร์เนี่ยมันโยกหน้ามาใช่ไหม ดาวเกตก็ส่งผลไปถึงด้วย ดาวราหูก็ส่งผลไปถึงเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นดวงที่มีดาวเกี่ยวกับพูดผีปีศาจ ถ้าพูดถ้าพูดแบบว่าเป็นพูดผีปีศาจมันจะฟังดูเลวร้าย เป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายละกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเราควรจะนับถือเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเราได้ ต่อให้แม้กระทั่งเขาเป็นพูดผีปีศาจ ถ้าเขาช่วยเราได้ก็คือช่วยเราได้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดของอาจารย์ก็เลยเป็นคำพูดที่กลางๆไม่สนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเป็นใคร ขอแค่เขาช่วยเราได้ เขาก็จะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสำหรับดวงคุณหลินเนี่ยเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประคับประคองในเรื่องคนใกล้ชิดสนิทติดตัวอยู่ เพราะฉะนั้นดาวมฤตยูมาส่งผลเนี่ยเรียกได้ว่ามาครั้งแรกนะแรงสุด กลายเป็นดาวที่ต้นร้ายปลายดีในเรื่องเกี่ยวกับปัตตนิ คนรักคนสนิทคู่ครอง เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ยปีห้าเก้าหรือปีอ๋อไม่ใช่อันนั้นเป็นครั้งที่แล้ว ครั้งนี้เป็นปีหกห้าปีหกหกเนี่ยหนักสุด และหลังจากนั้นจะค่อยๆคลายลงไปเรื่อยๆ อันเนี้ยยังถือว่าเป็นการพยากรณ์ที่โอเคเรายังมองถึงด้านดีได้ในระยะยาว แต่ถ้าถามว่าจะมีเรื่องดีเข้ามาบ้างไหมเนี่ยตอบได้น่าลำบากใจในการตอบมากเลย เพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง หรืออาจจะถึงสามปีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้มองแบบเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันดีขึ้นเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะว่าในตอนนี้น่ะพฤหัสกับราหูโคจรตกอริ เรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ เรื่องเกี่ยวกับปัญหาสถานการณ์ต่างๆนั้นไม่มีอะไรที่เอื้ออำนวยไปกับเราเท่าไหร่เลย แล้วมันเป็นอย่างนี้ตอนที่พฤหัสกับราหูอยู่แปลว่ามันเป็นไปปีนึงมันเป็นไปปีครึ่ง ถึงได้บอกว่าโอเคในปีนึงปีครึ่งเนี่ยมันอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ถ้าถัดจากอันนั้นไปมันก็จะดีขึ้นนิดหน่อย ดีขึ้นเยอะเลยแหละ แต่ว่าต้องรอพฤหัสยกนะสิมันปีหน้านะ อันนี้เป็นด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งคือการมองดาวเสาร์ที่ราศีกุม ดาวเสาร์ที่ราศีกุมก็เลยบอกว่ามันโคจรไปเจอเกต ช่วงนี้มันเลยต้องมีเรื่องไปเสี่ยงตายแทนคนอื่นไปรับหน้าแทนคนอื่นอยู่ตลอดเวลา และมันเป็นอย่างนี้เพราะดาวเสาร์แปลว่ามันต้องเป็นไปอีกปีถึงสองปีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรื่องดีๆเนี่ยถ้าเราไม่ตายวันตายพรุ่งเนี่ยมันมาแน่นอนแต่ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ฟังดูตีขุมไปหน่อยก็ต้องตอบว่าอย่างน้อยเนี่ยปีสองปีต้องกัดฟันไปอีกนิดหนึ่งมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆวิธีจะมองให้เห็นว่ามันดีเนี่ยเราต้องมองเทียบกับวันนี้ถ้ามองวันนี้เทียบกับเมื่อวานมองพรุ่งนี้เทียบกับวันนี้เราจะรู้ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันจะไม่กลับมาแบบโชติช่วงชัชวาลในเร็ววันแน่นอนเพราะว่าดาวที่มันส่งผลให้มันไม่ดีของดวงนี้เนี่ยมันเป็นดาวใหญ่มันส่งผลในเรื่องใหญ่ๆเนี่ยมันยังไม่ดีถ้ารอดาวรายเดือนหรืออะไรพวกนี้มันก็จะดีขึ้นแบบกระดิกขึ้นมานิดหนึ่งแต่มันยังชนเพดานอยู่ต้องรอจริงๆอย่างน้อยเนี่ยสักปีหน้าหรืออะไรพวกนี้มาดูใหม่นะครับอันนี้น่ะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับสำหรับคุณหลินนะจำไว้นะครับวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานแล้วพรุ่งนี้ก็จะดีกว่าวันนี้มองแบบนั้นในชีวิตช่วงปีนี้จะดีกว่าเพราะว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเทียบกับปีก่อนๆหน้านี้อาจจะแย่เลยก็ได้ ต่อมาเรามาดูคำถามถัดไปกันนะครับคำถามถัดไปมาจากคุณนัทคุณนัทเกิดวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีคุณนัทถามว่าเรากับแฟนเก่ายังจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันไหมคะเป็นคำถามที่มีโอกาสสูงมากเลยที่ตอบแล้วจะไม่ตรงใจคนถามแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็รับรู้ไว้เป็นท่อนหนึ่งในการตัดสินใจเป็นข้อมูลหนึ่งแล้วกันเนาะดวงนี้ตอบไปถึงปลายทางก่อนเลยว่าไม่นะครับและไม่ใช่ว่าไม่เพราะว่าอยากอยู่อยากได้แต่ว่าไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคืออาจจะผ่านจากที่อาจารย์ตอบไปสักพักแล้วเราก็จะไม่กลับไปหาเขาแล้วนะครับเพราะว่าดาวดวงนี้ดวงนี้เนี่ยมีดาวดวงหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมานั่นคือดาวศุกร์เป็นคนสุขดีดาวศุกร์ดียังไงอยู่ช่องโยกมีคู่มิตรคู่ธาตุส่งผลถึงเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยรักใครมักได้ต้องการสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนี่คือลักษณะของคนที่ดาวศุกร์ดีอีกทั้งดาวศุกร์นั้นเป็นดาวที่ส่งผลถึงเขามากเสียด้วยเพราะว่าดาวที่ส่งผลดูทับเล็งยกหน้ายกหลังเนี่ยก็เป็นดาวที่มีอิทธิพลมากเพราะฉะนั้นเป็นคนที่ไม่อยู่กับความผิดหวังหรอกสำหรับคุณนัทนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าส่วนหนึ่งที่จะไม่กลับไปอยู่กับแฟนเก่าเพราะว่านี่แหละถ้าหากว่าดีถ้าหากคุณต้องการเขาก็จะยังเป็นแฟนอยู่นะสิเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยนะถ้าหากว่ามันเปลี่ยนความชอบไปเป็นอย่างอื่นแล้วมันจะไม่กลับไปหาอันเก่าไม่กลับไปหาอันเดิมเพราะว่าดาวศุกร์มันดีเกินไปอันนี้ดูมาจากขาหนึ่งดูขาที่สองดูช่องปัตตนิไม่มีดาวอยู่ในนั้นแล้วถ้าเราดูเจ้าเรือนเกษตรบดีคือดาวเสาร์ดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพมรณะอันนี้เป็นสิ่งที่เขาลิขิตมาว่าอ๋อดวงคนคนนี้นะมีความรักที่ดีจากดาวศุกร์แต่ดาวเสาร์พอไปตกมรณะมันก็เลยต้องกลายเป็นว่าอ๋อชีวิตคู่หลังจากนั้นไม่ค่อยดี คือมันเริ่มจากดีมากแล้วก็ลดลงลดลงจนกลายเป็นภาวะปกติเรียกได้ว่านับจากร้อยไปศูนย์เคยได้ยินไหมคนบางคนนับจากศูนย์ไปร้อยนับจากร้อยไปศูนย์อะไรประมาณเนี้ยดวงคนนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะจากที่มันรู้สึกมากๆต่อเขาจะค่อยๆกลับมากลับมาเข้าสู่ภาวะสมดุลหรือที่เราเรียกว่ามันไม่พิเศษแล้วเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะหาสิ่งใหม่ที่เรารู้สึกดีกับมันมากๆมากกว่าสิ่งเดิมนะครับมันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยส่วนหนึ่งและเป็นสิ่งที่มันจะถูกใจเราด้วยส่วนหนึ่งถ้าหากว่าเราทำไปตามดวงของดวงดวงนี้นะครับคุณนัทก็ต้องขอฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันด้วยความที่เป็นคนดาวศุกร์ดีแล้วก็จะแนะนำแบบดาวศุกร์ดีแล้วกันนะครับก็ต้องแนะนำว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะเจอคนที่เรารู้สึกได้มากกว่าอีกเยอะเลยครับเพราะว่าศุกร์ดีแต่ถ้าทายเป็นคนอื่นที่ดาวศุกร์ไม่โดดเด่นก็ต้องทายว่าอ๋อเราต้องรักษาเขาไว้ให้ได้นานที่สุดอะไรประมาณนี้แต่ของเรามันไม่เป็นแบบนั้นเราต้องทำความเข้าใจชีวิตตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปรับตัวไปตามนั้นนั่นเองนะครับฝากไว้สำหรับคุณนัทประมาณนี้ แล้วเราก็มาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วนะครับคำถามสุดท้ายมาจากคุณจิวคุณจิวนั้นเกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีคุณจิวนั้นจริงๆแล้วเขียนมายาวมากเลยแต่ว่าทีมงานได้สรุปใจความไว้ให้นะครับว่ามีปัญหาครอบครัวถูกบีบให้ออกจากบ้านมีลูกหนึ่งคนถามว่าจะได้เงินก้อนออกมาตั้งตัวหรือไม่เพราะว่าอยากเอาลูกมาดูแลจะทำอาชีพใหม่เป็นสายมูดีไหมโอเคมีประมาณสองคำถามหรือว่า หนึ่งจุดห้า คำถามประมาณนั้นนะครับซึ่งเราก็จะตอบว่าตอบไปตามคำถามนั่นแหละนะตอบตรงๆนั่นแหละแต่ว่ามันพูดยากนิดนึงอ่ะทำใจได้แล้วเราตอบปลายทางไปก่อนเลยแล้วกันว่าไม่แน่นะครับเงินเนี่ยไม่แน่และค่อนข้างเป็นไปในแนวทางที่ไม่น่าด้วยไม่น่าจะได้ด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าภพกระดุมพระของดวงนี้ไม่มีดาวแถมดาวจรนั้นก็ไม่ได้เด่นภพกระดุมพระของเขาราศีกันมฤตยูไม่ถึงเสาร์ไม่ถึงราหูไม่ถึงพฤหัสไม่ถึงดาวใหญ่ๆมาไม่ถึงเราจะได้เงินก้อนใหญ่มาได้ยังไงแต่ถ้าถามว่ามันเป็นเงินก้อนเล็กๆมันก็จะไม่ใช่สิ่งที่เราถามไม่ใช่ว่าของที่มันจะพลิกชีวิตเราไปได้นี่ก็เป็นต้นสายปลายเหตุว่าทำไมถึงพยากรณ์ว่าไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกนะเป็นเรื่องอื่นคือเล่ามายาวแล้วก็เราก็ต้องดูในหลายมุมมองต่อกันไปนั่นก็คือการโดนดีดออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมันอาจจะฟังดูฝืนธรรมชาติมากๆเลยแต่ว่าดีนะครับเพราะว่าพื้นฐานของดวงดวงนี้นั้นเห็นไหมที่ลัคนาของเขามีดาว สามหกเจ็ดแปดศูนย์ ก๊กโจรที่มีมฤตยูช่วยนี่มันโคตรอภิมหาโจรเลยแต่ว่า มันมีเกินมาตัวหนึ่งมันมีพฤหัสเกินมาตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้ก็เลยกลายเป็นพฤหัสท่ามกลางก๊กโจรตัวนะเป็นครูบาอาจารย์ยึดถือสิ่งที่ถูกที่ชอบที่ควรแต่ดันไปอยู่ท่ามกลางดงโจรสำหรับคนที่มันเป็นก๊กโจรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอกสิ่งที่เขาทำน่ะถ้าหากว่ามันเหมือนเหมือนกันเป็นพวกเดียวกันไปหมดแต่อันนี้น่ะเราดันเป็นคนยึดถือความถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นแต่เราอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เคยสนใจว่าอะไรมันถูกหรือมันผิดเลยเพราะฉะนั้นการโดนดีดออกมาคือการโดนคนพวกนี้นะดีดออกมาก็เลยกลายเป็นเรื่องที่อ๋อดีแล้วนั่นแหละเป็นสิ่งที่ตั้งใจจะบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในหลายๆแง่หลายๆมุมซึ่งจริงๆชีวิตของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยคือการได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการตามที่ตัวเองถนัดตามที่ตัวเองนั้นเป็นตัวตนนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นการโดนก๊กโจรดีดออกมาจะทำให้เรานั้นไปหาสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรมากขึ้นนั่นเองนี่คือคำถามหนึ่งคำถามที่สองถามว่าทำงานสายมูดีไหมก็ต้องตอบว่าดีเพราะว่าอย่างที่บอกไปคุณเป็นคนที่มีพฤหัสถึงแปลว่ามีความถูกต้องอยู่ในหัวใจเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถนำทางคนไปในทางที่ถูกที่ใช่ได้จริงๆนั่นคือจุดประสงค์ที่ค่อนข้างเป็นหลักในการเป็นคนที่จะแนะนำคนอื่นได้นะและดวงนี้มีเสี้ยวจันทร์ที่สุดท้ายนั้นจะเป็นเสี้ยวจันทร์ที่มีดาววิญญาณส่งผลถึงมันจะทำให้เรานั้นได้ช่วยคนมากๆโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาของคนอื่นการใช้สมองทำให้คนอื่นนั้นรอบคอบมากขึ้นก็จะไปเป็นคนทำอาชีพสายมูสายนี้ได้สำคัญนะครับคนที่จะทำอาชีพสายมูได้หรือไม่ได้มันสำคัญแค่ว่าดวงเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ช่วยคนอื่นมากหรือน้อยเท่านั้นเองสำหรับคุณจิวก็ขอตอบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอาจจะมีบางเรื่องที่เข้าหูบ้างไม่เข้าหูบ้างก็ยังไงก็ขอฝากไว้ฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามจากดวงดาวประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคลิปนี้ออกก็เป็นการบ่งบอกแล้วนะครับว่าเราเปิดรับคำถามใหม่ดวงใหม่สำหรับสัปดาห์หน้ากันแล้วนะครับใครที่อยากจะส่งคำถามมาก็แอดไลน์แล้วก็พิมพ์ส่งมาได้เลยส่งมาสามอย่าง หนึ่งคือชื่อที่จะให้เรียกในคลิป สอง คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ถูกต้องแม่นยำชัดเจนและสามคือคำถามหนึ่งคำถามทีมงานจะตอบให้ฟรีเป็นจำนวนห้าคนต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ทุกคนที่ส่งมานั้นจะต้องยินยอมให้ทีมงานนั้นเปิดเผยดวงบน YouTube เพื่อวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆนะครับนั่นแหละครับส่งกันมาได้ก็ขอฝากไว้เท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้ก็ทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ